สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆแฟนเพจของพวกเราครับผม วันนี้ครับ พาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของพวกเราทุกๆท่านครับ มาชมบรรยากาศด้านในครับผม บรรยากาศศาลหลักเมืองครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ คู่บ้านคู่เมืองบุรีรัมย์ครับ วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาแล้วก็อยากจะถ่ายทอดผ่านไปทางช่อง YouTube ทางช่องแฟนเพจพวกเราครับศรีสุบุรีรัมย์ครับผมเนาะ ให้เพื่อนๆที่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้มาเหมือนเราหรือว่ายังไม่มีโอกาสได้มาก็ได้เห็นก่อน เพราะว่าเห็นความสวยงาม หรือ บรรยากาศด้านในแล้วอยากมาครับแล้วก็อยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนครับเนาะ หรือว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศครับ ที่ไม่ได้มีโอกาสได้มา ก็อยากให้เห็นครับเนาะบรรยากาศทางด้านใน บรรยากาศของศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ครับผม เป็นที่สักการะเนาะแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวเมืองบุรีรัมย์ก็ให้ความเคารพครับ ตรงนี้ก็จะวันนี้ก็จะดูโล่งๆครับเรื่องของผู้คนที่เข้ามาเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ออกไปว่าพอไหว้เสร็จก็ออกไปครับก็ทยอยกันมาเข้าเข้าออกออกตลอดเวลาครับ ก็ถือว่าดีครับเนาะเป็นมาตรการที่ดีก็ว่าการมาศาลหลักเมืองส่วนมากก็ไม่ได้อยู่นานเท่าไหร่มาถึงก็จะพากันกราบไหว้แล้วก็กลับออกไปครับมีคนเข้าคนออกตลอดเวลา และบางคนบางท่านก็มาแก้บนกันแก้บนกันครับก็นี่ฮะสิ่งที่นำมาแก้บนก็จะมีหลายอย่างครับมีไข่มีหลายๆอย่างครับบางท่านก็เนี่ยนำรูปปั้นช้างรูปปั้นไก่รูปปั้นม้าครับมาถวายแก้บนครับท่านใดที่บนประสบความสำเร็จก็นำมาแก้บนครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเสามังกรสองตัวเนาะเรียกผิดหรือถูกหรือเปล่าเนี่ยเรามาเห็นตรงนี้ก็อยากจะถ่ายทอดเนาะหรือว่าทำคลิปออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นครับเนาะในแง่มุมหรือว่าในช่องของพวกเราครับ ในบรรยากาศที่เรามาไหว้แล้วก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้เข้ามาชมอิ่มบุญไปกับพวกเรานะครับมีความสุขไปกับพวกเราครับผม สะอาดสะอ้านมากๆครับไม่มีเศษขยงขยะเลยครับผมเนาะเข้ามาแล้วรู้สึกสะอาดโล่งสถานที่ก็โล่งครับผมเนาะจัดได้อย่างสวยงามพ่อค้าแม่ค้าก็มาขอพรกันนะหลายๆท่านก็มาขอพรเรื่องการงานงานครับเนาะมาบุรีรัมย์ก็อย่าลืมแวะมาไหว้สักการะครับมากราบไหว้ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ